น้องมาดากลับมาแล้ว กลับมาจากโรงเรียนแล้ว เอาน้ำเย็น เอาไปกินน้ำแน่ ซิมแน่เด้อบักแตงเด้อ ซิมบักแตงแน่เด้อ แซ่บ แซ่บ
แซ่บติ
ลูกชิ้นจักไม้แน่ ให้จักไม้แน่
บ่
ไม้เดียว
กินบักแตง
โอ้ย กินแต่บักแตงมันเนี่ย จะกินลูกชิ้นพร้อมเนาะ
อีหล่าซื้อมันเกิดกูเลี้ยงด้วยหนังแพงเลย
แพงอยู่เจ้ แพงคักบ่
แพงคัก
นี่แม่ อยากกินไม้หนึ่งนี่แม่ เอากินแหน่ เอา ให้ซิมแหน่ ไม้เดียว เฮ้อ เอา คือเฮ้อ
อยากแต่บ่อิ่ม
เอา อีหล่าย่านบ่อิ่มบ่ ปู่ ปู่ น้องมาดาบ่ให้กินน้ำ บอกปู่แท้แหละ
บ่ บาดปล่อยไว้ ป้อมาแย่งอีหล่ากิน
อีหล่าฟ้าวกัดกินเลย
พ่อบ่ได้แย่ง
ฟ้าวกัดกินเลย ทำยังไง
พ่อจะซิมซื่อๆ
บ่
อยากซิมเนาะ กินแต่บักแตงมาได้ไหมก็บ่อิ่มแล้ว อยากกินน้ำโค้กพร้อม ให้กินแหน่
บอกพ่อไปกินน้ำอยุติกไป ไปกินน้ำอยุหลังบ้านนู่น
ไปกินบ้านนี้ตีหลังบ้าน อยากจะกินน่ะ
ที่หาเที่ยวไปทางแล้ว
ป้าจะกินน้ำโค้กใช่ปะ พ่ออยากกินน้ำโค้ก ให้กินน้ำแหน่
อยากมองบ่เห็นเอียงอยู่ในน้ำโค้กเลยอ่ะ
ลูกชิ้นก็ได้ ไม้นึงก็ได้ น้องมาดาไม่ให้กินด้วย ทำยังไงดี
อุ่นเลย
ลอยกินน้ำมันก็ได้ปะ ลอยกินน้ำก็ได้ เอา สิเอาไปเสี่ยงไว้ใด เห็นคือเก่า สิลอยกินคือเก่า สิลอยกินแท้ละ ลอยกินน้ำน้องมาดาเนี่ย ได้บ่ น้องมาดาบ่ให้กินน้ำ เฮ็ดจั่งใดเนี่ย ให้พ่อกินด้วยหน่อย ฝากกดติดตามช่องไหนนะ
ช่องอาริยา มาดา
ฉลอง 1 ล้านวิวไหม
1 ล้านวิว
<laughs> ป๊าด แต่แซ่บแต่ว่า แต่แซ่บคักแท้ ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
จะแอบกินน้ำโค้กน้องมาดาแล้ว เอา เอา อย่าไปเสี่ยงไว้เด้ อย่าไปเสี่ยงไว้เด้ อย่าไปเสี่ยงไว้ เสียเสี่ยงไว้เด้
เบื้องหลัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว สิลอยกินคือเก่า สิลอยกินคือเก่า ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ค่ะ
พ่อจะปิดคลิปแล้วนะ พ่อจะไปแล้วนะ
ไปเลย
จะปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย
พ่อ
อะไร
ช่องไก่อาบน้ำให้อีหล่าอาบน้ำได้บ่